สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง silver bullet นะครับ ในคลิปนี้นะครับทุกท่านก็กำลังเข้ามาอยู่ในเกม Inazuma Eleven Go Strikers 2013 นะครับ ในคลิปนี้นะครับจะเป็นกัปตันกัปปิตัน V4 นะครับผมเวอร์ชัน4 นั่นเองนะครับ น่าจะเป็น last version สำหรับกัปตันเนาะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่ากัปตันคนแรกของทีมของเรานะครับจะเป็นใครนะครับ เริ่มต้นที่แกมมาครับกัปตันแกมมาคนที่ 2 ของเรานะครับกัปตันชู กัปตันฮาคุริวนะครับเก่งสุดๆ กัปตันซานักนะครับ กัปตันซารุนะครับ กัปตันอัลฟานะครับ อันนี้ก็จะเป็นกัปตันจากภาคดันบอลซิงกินะครับ The Movie ภาค Go นะครับผม กัปตันเบต้าจังคนนี้นะครับจะเป็นกัปตันจากทีมโอกินาวานะครับ ทีมสุดคึก กัปตันฟูโดนะครับจากชินเทโคคุดูทำหน้าทำตา คนสุดท้ายของเราจะเป็นกัปตันยามาโตะนะครับผมไปเลือกด่านดีกว่านะครับ ด่านก็เราสุ่มไปเลยครับง่ายๆครับไปครับลุยโลดมาครับนกหวีดเป่าเริ่มเกมในครึ่งแรกนะครับในคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของทีมกัปปิตันนะครับแต่หลังจากนี้อาจจะมีการเอามาปะทะกันเองนะครับสมมุติว่าระหว่างกัปตัน V1 กับกัปตัน V2 อะไรอย่างนี้ครับแล้วก็จะเปิดโหวตนะครับว่าให้ผมเล่นกัปตันทีมไหนนะครับผมในคลิปนี้นะครับเวอร์ชันที่ 4 นี้ก็ถือว่ามีแต่ผู้เล่นที่เป็นกัปตันที่แบบมีฝีมือสุดยอดมากๆเลยครับ อย่างที่เห็นนะครับก็จะเป็นเบต้าชูอะไรพวกนี้นะครับฮาคุริวนะครับแต่ละคนโหดๆตึงๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ผมคิดว่านี่น่าจะเป็นกัปตันทีมสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับหลังจากนั้นก็จะเลื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆนะครับมาในจังหวะนี้ฟูโดเราตัดบอลจากโกนจิชุยะ sliding สังหารนะครับ เราแข่งกับอินาซึมะเลเจนเจแปนนะครับบอลกลับมาอยู่ที่อัลฟาของเรากัปตันอัลฟาของเราได้บอลในจังหวะนี้ก็ชาร์จดิจ้ายิงดิจ้ามีคิโดวิ่งมาอยู่ข้างหน้าแบบนี้เราต้องรีบยิงนะครับ โยมาเล่าตันของฉันหงเหินติดอาวุธ แจมครับ คำสั่งยิงลูก 0-1 เอาไปกินซะคุณเอนโดมามารุ ได้ข่าวว่าหนึบนักใช่ไหมเอนโดมามารุงั้นต้องเจอหงเหินหงเหิน โอ้โหมาอีกแล้วครับฮัตเทววีของเอนโดมามารุแตกไหมไม่แตกนะครับ รับลูกยิงของอัลฟาเราได้ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับเอนโดมามารุ บอลกลับมาอยู่ที่โกนจิชูยาของอินาซึมะเลเจนเจแปนฝันไปเหอะฝันไปเหอะโอ้โหอะไรวะโอ้โหมาแล้วครับ ลูกยิงในตำนานนะครับเห็นแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับในอนิเมะเนาะปฐมบทแห่งตำนานครับหรือ Prime Legend นะครับ รู้สึกว่าเราจะได้เห็นลูกยิงลูกนี้ครั้งแรกใน The Movie Ogre นะครับเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายจริงๆครับมาผู้รักษาประตูยามาโตะของเราชิวๆไปดอกนี้นี่ล่างอวตารออกมาล่างอวตารของฉัน King Fire สวยครับราชาปาด King Burn เปิดบอลขึ้นมาบอลมาอยู่ที่แกมมาในจังหวะนี้โอ้โหโดนโซเมโอกา Legend tackle ไปมาไม่เป็นไรครับเรายังมีไอหมอนี่อยู่นะครับ ตายไปซะ โดน ตายซะสวยงามทำได้ดีมาก ส่งบอลมาที่แกมมาครับโอ้โหแกมมาโดนซึนามิ tackle ไปในจังหวะเมื่อกี้น่าเกลียดจริงๆ โอ้โหแกมมาเสียไม่โดนโอ้โหเสียไม่ทันวิ่งไปไม่ทันครับ ในจังหวะนี้ซึนามิแห่ง Legend Japan ยิงมาแล้วครับลูกยิงในตำนานของซึนามิ เป็นซึนามิ boost นะครับ ในแอนิเมะแม่งอย่างแรงครับในเกมนี้อย่างกาก มาไม่เป็นไรเราใช้เป็นท่าที่2น่าจะรับได้แบบไม่มีปัญหานะครับโอ้ยอย่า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 จ้า แตกสิสวย เก่งจริงๆนะครับผู้รักษาประตูยามาโตะของเรานะครับส่งบอลดีๆนะครับ ประมาทไม่ได้ครับต่อให้เราได้เปรียบแค่ไหนมาบอลก็อยู่ที่แกมมาของเราช้าที่จะรออะไรเราจะเรียกร่างอวตารไลแคนใช่ไหมติดอาวุธแมงซาแล้วครับแล้วก็ยิงคำสั่งยิงลูก13นะโจมาร่างอวตารไลแคน โอเคติดอาวุธเรียบร้อย เอาไปกินซะคำสั่งยิงลูก13โคตรเท่ครับ โอเคปะทะกับเอนโดมารุอีกแล้วนะครับงัดท่าเวล3ออกมาเป็นฮาเทวาวี จะสามารถผ่านมือเอนโดได้ไหม โอ้โหผ่านไปไม่ได้ น่าเสียดายจริงๆครับแต่ไม่เป็นไรนะมาฟูโดตัดบอลมาสวยครับ สไลดิ้งสังหารปิวเวซาโกนจิ เยี่ยม ฟูโดส่งบอลไปที่อัลฟาท่ายไม่มาซานักยังไม่มาครับแต่เราจะมิกติทานไปเลยนะครับมิกเป็นไต้ฝุ่นไปเลย เราจะแปลงร่างเป็นซูเปอร์ซานักนะครับ เอาแล้วนะ จัดไปมิกซิทาน ซูเปอร์ซานักโอเคครับมิกซิทานเป็นไต้ฝุ่นนะครับโอ้โหกำลังจะชาร์จยิงโดนไดเคิลไปแล้วบอลกลับมาอยู่ที่ฟูบุกิชิโร่ของอินาซึมะเจแปนฝังไปเถอะ ต้องเจอนี่โอ้โหใช้ได้ด้วย กัปตันของทีมโอกินาวะนะครับใช้เป็นเฟรมแดนนะครับไม่รู้แม่งใช้ได้ไงนะครับ โอเคส่งให้ซารุท่ามาแล้วสวยสิเราจะเรียกอวตารของซารุออกมานะครับ ลางอวตารเลยสวย มาเฮ้ยมันไม่รู้ว่าจะติดฮิโรโตะหรือเปล่านะช่างแม่งติดไม่ติดไม่รู้ครับยิงไปก่อนจงมาแล้วอวตารของฉัน เอาละ เอาไปกินซะ ย่า แตกซะลองแตกแล้วโอ้โหติดฮิโรโตะจริงๆด้วยนะครับท่านผู้ชมผมดาบดาวตกครับ หวังว่าจะไม่ติด Deep Jungle นะโอ้ยโอ้ไม่เป็นไรมานี่มีฮาคุริวครับนี่ ท่ายิงของซารุครับเราต่อด้วยฮาคุริวครับ Dragon Buster แรงๆไปครับลูกนี้ครับแน่นอนครับสกอร์ที่1ของเรา ได้แน่นอนครับ ก็แค่หัดเทวาวีก็ต้องแตกแล้วล่ะเรียบร้อยครับสวยงาม สวยครับขึ้นนำมาได้แล้วครับ1-0นะครับสำหรับทีมกัปตัน มากัปตันเวอร์ชั่น4นะครับกัปปิตันเวอร์ชั่น4นะครับขึ้นนำอินาซึมะลีเจนเจแปนมาได้แล้วครับ 1-0 นะครับในจังหวะนี้ครับชูก็โดนฟูกิแย่งบอลด้วยสโนว์แองเจิลไป ไม่เป็นไรครับ เราแย่งกลับมาได้ครับไม่มีปัญหาอะไรนะ อย่าไปกลัวอ้าวบอลก็อยู่ที่โกจิชุยะทำอะไรจะทำอะไรฝันไปเถอะบอลก็อยู่ที่ฮาคุริวส่งให้ซานักในจังหวะนี้ซานักช้าครับเราก็เปิดโหมดโหดไปด้วยนะครับ อาจจะยิงไปลูกยิงใต้ฝุ่นนะครับมา ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่าก็ยิงไปเลยครับตรงนี้ครับถ้ายิงตรงนี้เข้าก็คือสุดยอดของท่าไม่ตายแล้วครับมา ซูเปอร์ ต้องแตกแล้วจะติดใครไหมโอเคครับไม่ติดใครเลยนะครับปะทะกับเอนโดมารุแบบตัวต่อตัวแบบนี้หัดเทวาวีอีกแล้ว ให้ตายดิวะ TP แม่งไม่หมดเลยเนี่ยโอ้โห รับได้นะครับเอนโดมัมรูรับลูกยิงของซานักซูเปอร์ซานักไว้ได้ลูกยิงใต้ฝุ่นนะครับมาในจังหวะนี้โกจิชูยะนะครับโต้กลับด้วยอากิสลาตัน ไม่เป็นไรถ้ายิงไกลขนาดนี้เราไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะครับมาใช้ท่าเลเวล2ไม่น่ามีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับ มา จะรับมาไว้ให้ดูนี่แน่จ้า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 สวยสวยดิ เสียวเหมือนกันนะครับเสียวเหมือนกันนะครับจังหวะเมื่อกี้เสียวเหมือนกันนะครับกลัวจะรับลูกยิงของกวนจิชูยะไม่ได้นะครับ บอลกลับมาอยู่ที่เบต้าจังของเราซึ่งท่าไม่มาครับ เราค่อยส่งบอลโอเคบอลกลับมาอยู่ที่ชูของเราโอ้โหโดนคาเซมารุเฮ้ยซากุมะซากุมะเฮ้ย ชูชนะท่า Deep Jungle ได้เว้ยโอ้โหเป็นท่านี้นะครับที่สามารถเอาชนะ Deep Jungle ได้นะครับ เยี่ยมจริงๆ ไม่รู้ว่ามีท่าอะไรบ้างนะครับที่จะสามารถชนะ Deep Jungle ได้นะ โอเคเราจะใช้หมอนี่ยิงนะครับร่างอวตารคล้ายๆซานักเลยครับ คล้ายๆโซดิแอคของซานักมากเลยครับไม่รู้เรียกอะไรนะครับ นี่ครับเป็นราชาตั๊กแตนเหมือนกันครับแต่ต่างกันที่สีนะครับไม่รู้มันจะทำออกมาเพื่ออะไรนะครับลูกยิงก็เหมือนกันด้วยนะจัดไป เอาไปกินซะยา ต้องแตกแล้วครับยิงในจังหวะนี้โอ้โหต้องแตกแล้วครับแม่งเอาท่าเลเวล2มาแล้วแบบนี้ยังไงก็แตกครับท่านผู้ชม ยังไงก็แตกแตกดิโอ้โห ไม่แตกครับมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาได้ยังไงนี่ไอหายิงอวตารนะเอนโดใช้ท่าเลเวล2มารับอยากจะบ้าตายมาแล้วใช้โดมเพลงนะครับโดมเสียงเพลงนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช่โอเคครับใช่ด้วยครับ เป็นโดมเสียงเพลงโดมตัวโน้ตนะครับถึงก็อึนไปเลยครับแจ๋ว มาส่งบอลไม่ที่เบต้าจังนะครับก่อนจะหมดเวลาครึ่งแรกเราใช้เบต้ายิงทำสกอร์ที่2ให้เรานะครับ เบต้ายิงไม่น่าจะมีคำว่าพลาดนะครับมา เราจะเรียกว่าต้าออกมาเทพีแห่งความว่างเปล่าเทน่าติดอาวุธสวย ดีมากเบต้าคำสั่งยิงลูก07 double shot ต้องแตกแล้วสกอร์ที่2ต้องเป็นของเราโอเคเขาไม่ติดกองหลังของอินาซึมะเลเจนเจแปนสวยสิจ้าแบบนี้ยิ่งยิงไกลก็ยิ่งแรงนะครับสำหรับลูกยิง07นะครับเรียบร้อย แจม ประตูที่2แบบสวยงามชิวๆไปเลยครับดอกนี้ เบต้านี่แทบจะไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลยนะครับท่านผู้ชม โอเค tackle สวยอ่ะยังไงผมลืมมาขอพูดสักหน่อยนะครับก็ยังไงผมต้องขอฝากติดตามผลงานต่างๆนอกจากเกมนี้ไปด้วยครับทั้ง Kamen Rider Dragon Ball Z Kakarot นะครับกัปตันซูซา Light of New Champion Inazuma Eleven NDS นะครับแล้วก็ Inazuma Eleven Two Fire Storm NDS ด้วยนะครับ ก็จะพยายามทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับจะเล่นออกมาให้สนุกมันถูกใจท่านผู้ชมนะครับขอให้เปิดใจเข้าไปรับชมแค่นั้นเองมันไม่น่ายากนะครับยังไงผมต้องขอฝากผลงานต่างๆไว้ด้วยนะครับเกมนี้ก็ ก็จะมีคลิปออกไปเรื่อยๆแหละ Inazuma Eleven Go Strikers 2013 เลยเนาะก็ทำจนกว่าผมจะเลิกทำนั่นแหละก็ถ้าสถานการณ์มันย่ำแย่แล้วแบบย่ำแย่มากๆก็คือผมอาจจะหยุดจริงๆนะแต่ตอนนี้ผมก็สู้ไปก่อนเนาะเพราะว่ามันยังมีคนอยากดูจริงๆอ่ะ ก็คือยอดวิวมันถึง 1,000 อ่ะไปแน่นอนครับได้ไปต่อแน่นอนนะผมคือขอไม่ยากนะแค่ 1,000 วิวเนี่ยมันไม่น่ายากเกินไปนะครับถ้าเป็นขอ10,000วิวเนี่ยมันก็จะเวอร์ไปเดี๋ยว 2,000 3,000 ก็จะเวอร์ไปนะครับ ขอเป็นแค่ 1,000 วิวเท่านั้นนะครับยังไงก็ขอฝากติดตามไว้ด้วยนะโอเคครับหมดเวลาครึ่งแรก ทีมกัปปิตันของเรานะครับ นำคู่ต่อสู้มา2-0แบบสวยๆนะครับก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นนะไปลุยต่อที่ข้างหลังครับ นกหวีดเป่าเริ่มเกมในครึ่งหลังนะครับผมนะตอนนี้เราสกอร์นำมา 2-0 แบบสวยๆนะครับในจังหวะนี้ครับอินาซึมะเลเจนด์เจแปนนะครับโกนจิยิงอากิสลาตันกลางสนาม ชิวๆไปครับดอกนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับสำหรับผู้รักษาประตูยามาโตะของเรานะครับยามาโตะสุดแกร่งนะครับฝีมือน่าเสียดายจริงๆนะครับเก่งจริงๆนะโดนตัดบทแบบโคตรทุเรศนะครับน่าสมเพชจัดๆนะครับโอเค รับเอาไว้ได้นะครับผู้รักษาประตูยามาโตะของเราไม่ต้องใช้วตารด้วยชิวๆไปครับ บอลก็อยู่ที่ซารุไทยไม่มาโอ้โหกำลังจะส่งบอลให้ซานักเลยวะ ฟูโดสวยฟูโดวิ่งมาแย่งบอลจากฮิโรโตะนะครับในจังหวะนี้ใช้ท่านี้ครับเป็น sliding สังหาร สวยงามแจม บอลโอ้โหบอลมาอยู่ที่ซานักโดน tackle ไปบอลกลับอยู่ที่คาเซมารุฟันไปเถอะโอเคครับซานักเปิดไฟส่งมาให้ไอหมอนนี่ส่งให้ชูท่าหายไป มาบอลก็อยู่ที่ฮาคุริวฮาคุริวจะเรียกสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ Shining Dragon แล้วก็ติดอาวุธได้ไหมครับไม่ค่อยจะได้เห็นสักเท่าไหร่นะครับสำหรับการติดอาวุธของฮาคุริวในเกมนี้นะครับผมไม่ค่อยได้เอามาใช้นะครับ เอาโดนโต้กลับครับเป็นฟูกิชิโร่ มาแล้วครับลูกยิงที่ไม่เคยเข้าครับเอเทนอลบิสาดของฟูกิชิโร่ ไม่กลัวไม่กลัว ชิวๆไปมาก็มาดิครับจะไปกลัวทำไมอ่ะ เราใช้เลเวล2ก็น่าจะรับได้ครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรยามาโตะเอาหน่อยยามาโตะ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  เอ้ยลง เสียวๆเหมือนกันนะครับดอกเมื่อกี้นะ Eternal Blizzard ของฟูบุคิอินาซึมะเลเจนด์เจแปนนะครับบอลก็อยู่ที่ฮาคุริวมา ต้องได้แล้วเราจะต้องเรียกสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ Shining Dragon แล้วก็ติดอาวุธนะครับ มาดิโอเคสวยโอ้โห เป็นฟูโดนะครับมาสไลด์ไปเกือบจะใช้ท่ามาป้องกันแล้วครับแต่ถ้าใช้ไปนี่ก็คือเราจะต้องรอใหม่เลยนะครับถึงจะมีท่าไม้ตายในการยิงลูกนะโอเคเราก็ยังตัดบอลมาได้อยู่ สวย ดีครับมาโอเคโอ้โหฮารันลำนำนะ โอ้โหลำนะ ใจเย็นๆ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 เอาบอลมานี่สวยฟูโดโอ้โหฟาวเสียบแค่นี้ต้องเป็นฟาวนะจ๊ะ มาเอาดิโอเคครับอัลฟาเสียบได้สวยครับส่งบอลขึ้นมาข้างหน้าโอเคบอลกลับมาอยู่ที่ฮาคุริวฮาคุริวท่านฮาคุริวจัดไปจัดไปจัดไปโอเคยิงเลยครับรออะไรล่ะจ๊ะเดี๋ยวจะอดยิงซะมาจงออกมาสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ Shining Dragon ติดอาวุธ มันจังสง่างามไป แล้วก้อนบัตเตอร์อย่า ต้องได้แล้วครับประตูนี้เรียบร้อยครับเอาท่าเลเวล2มารับแบบนี้ครับมันจะเป็นการดูถูกฮาคุเร็วเกินไปหรือเปล่าเอนโดเรียบร้อยไปดิ สวยงามโอ้โห3-0นะครับ สุดยอดจริงๆนะครับกัปตันนะ สุดยอดจริงๆนะครับสำหรับทีมกัปปิตัน V4 นะครับ V4 V4 นะครับเวอร์ชัน4 Last Version นะครับมาในจังหวะนี้โดนโต้กลับด้วยอากิสลาตันอีกแล้ว ยิงไกลเกินไปหรือเปล่าคุณกวนจิไม่เป็นไรเรารับมือเปล่าไปเลยครับแบบขำๆครับน่าจะรับได้นะครับถ้าคาดไว้ไม่ผิดเอาหน่อย สวยงามมันต้องแบบนี้ดิวะ โอเคบอลอยู่ที่ฟูโดเปิดท่า แล้วเราจะใช้เป็นท่าอะไรโอ้โหนี่มันจะฟาวป่ะวะ ถ้าเป็นใน NDS น่าจะฟาวทุกครั้งนะครับสำหรับการใช้ท่านี้นะ โอเคไม่ฟาวนะครับในเกมนี้โอเคบอลอยู่ที่ซารุเปิดท่า เราจะใช้ความเร็วของข้อมูลความเร็วของข้อมูลใช้แบบแยกล่างออกมาดีดนิ้วแล้วก็แยกล่างเป็นไงล่ะ สวยงาม ไป งงดิฮ่าฮ่าฮ่าเวทีหนึ่งเป็นไงล่ะบอลกับอยู่ที่หมอนี่ส่งมาให้เบต้าจังเบต้าจังเปิดท่าครับคำสั่งโจมตี04กระเด็นไปซะคุณสเมลกะปิวไปซะ สวยงามคำสั่งโจมตี04ของเบต้านะครับมาบอลกับอยู่ที่ชูเปิดท่าครับ เราจะใช้เป็นท่าอะไรของชูกระโดดขึ้นไปครับพร้อมกับฟูโดแล้วก็เตะบอลลงมา สวยซากุมะ ลงไปกลมแบบจมกองดินเลย ใจเย็นใจเย็นบอลก็อยู่ที่ชูอีกครั้งส่งให้ฮาคุริวท่าหายมาบอลก็อยู่ที่ซานะครับเราต้องยิงแล้วเราต้องยิงโอ้โหติดคาเซมารุ จะชนะไหมโอ้โหชนะครับ น่าจะเป็นท่าบอลยางยืดครับสามารถเอาชนะดีจังเกิลได้สวยงามจ้ะ พอดีโอ้โหแล้วมันเปิดไฟกูจะได้ยิงไหมเนี่ยบอลมานี่สวยโอ้โหติดคาเบยาม่าคุงอีกโอ้ อะไรวะไม่เป็นไรเราก็ยังโอเคอยู่ครับมา เป็นบอลยางยืดนะครับ โกมาโกมาโกมอนบอลสวย แม่งคนละเกมแล้วครับ ชูชูระวังโอเคครับใจเย็นใจเย็นก่อนนะครับจังหวะนี้ต้องใจเย็นเอ้าบอลอยู่ที่ฟูบุคิทำอะไรทำอะไรค่อยๆส่งบอลนะครับ ซารุท่าก็ยังไม่มาไม่มีใครมีท่าเลยครับตอนนี้ใช้ฟูโดก็ได้เอ้ยฟูโดท่าจะมาพอดีครับมาเราจะยิงเป็นดิ่งนะครับดิ่งมรณะฉบับก๊อปปี้นะก๊อปปี้ซูรุงิเคียวสเกะมานะครับจัดไปเป็นท่าลูกยิงเลเวล2นะ มากระโดดขึ้นไปแล้ว overhead ลงมา Death Drop นะครับดิ่งมรณะของฟุโด สวย แต่ก็ไม่น่าจะผ่านมือเอนโดไปได้นะครับเอนโดใช้เป็นท่าที่2นะครับท่าเลเวล2รับท่าเลเวล2ครับ โอเคขอเล่นความพิโรธของเอนโดมารุ รับลูกยิงของฟุโดอากิโอะไปได้นะครับน่าจะชื่ออากิโอะนะครับถ้าจะไม่ผิดนะครับถ้าผิดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ มาใจเย็นใจเย็นก่อนนะครับมาบอลก็อยู่ที่เบต้าจังในจังหวะนี้ช้าติจ้ะเราจะยิงเป็นคำสั่งยิงลูก07เหมือนเดิมนะครับติดอาวุธด้วย มายิงเลยโอ้โห แม่งกำลังจะเฉิดฉายเอาอีกแล้วครับโกจิชูยะยิงเป็นอัคคีสลาตันกลางสนามอีกแล้ว ดูถูกยามาโตะของเราเกินไปหรือเปล่าในแมตช์นี้สกอร์น่าจะจบที่ 3-0 หรือไม่ก็ 4-0 นะครับมายามาโตะเราใช้เลเวล2นะ จัดไปเฮ้ยเฮ้ยจ้าอาจารย์จ้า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  โอเค โอเคครับไม่มีอะไรผิดพลาดสวยยามาโตะมาส่งบอลให้หมอนี่เราจะใช้เป็นโดมเสียงเพลง เอาละสวยงาม มึนไปซะลงไปนอนไปซะ ลงนอนไปซะสวยงามทำได้ดี มาบอลก็อยู่ที่เบต้าจังของเราครับลูกยิงลูกสุดท้ายของเกมนี้ในแมตช์นี้นะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับยิงเลยดิจ้ารออะไรยิ่งยิงไกลก็ยิ่งแรงนะครับจงมาเทพิงความว่างเปล่าอาเทนาติดอาวุธ เดนเมซ่าคำสั่งยิงลูก07 double shot หวังว่าจะไม่มีกองหลังมานะครับโอ้โหเวนกรรมติดเป็นซากุมะนะครับ Deep Jungle นะครับ ก็ถ้ามันใช้ Deep Jungle มาสกัดลูกยิงแบบนี้เอนโดรับได้แน่นอนครับ ต่อให้มันใช้ท่าเลเวล2ยังไงก็รับได้ครับ โอ้โหน่าเสียดายจริงๆเบต้าจังจะยิงปิดเกมให้แบบสวยๆนะครับแต่พลาดไปครับไม่เป็นไรอัลฟาก็ได้ครับเดี๋ยวเราจะใช้อัลฟายิงระดับเผาขนนิดนึงนะครับมานะครับฟูกิชิโร่ยิงเป็น Eternal Blizzard อีกแล้ว เท่จริงๆนะ Eternal Blizzard เนี่ยคือมันน่าจะแรงได้มากกว่านี้นะครับทั้งในอนิเมะทั้งในเกมนะ คือแบบมันเป็นลูกยิงที่แบบอยู่ในความทรงจำมากๆเลยการที่มันยิงครั้งแรกในเกมหรือในอนิเมะเนี่ยมันคือสุดยอดมากเลยครับแบบมันดูเท่มันเป็นน้ำแข็งอะเข้าใจไหม โอเคครับกลับมาที่เกมยามาโตะเซฟไว้ได้สวยงาม เปิดบอลขึ้นไป บอลอยู่ที่ฮาคุริวโอ้โหไม่ใช่ฮาคุริวครับเป็นหมอนั่นนะโดนเด็กมา โอเคอัลฟาวิ่งเร็ววิ่งเร็วเรียบร้อยครับมาลูกยิงลูกสุดท้ายของแมตช์นี้ครับอัลฟาจะทำสกอร์ที่4ให้เรานะครับ มายิงไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับแต่ในดอกนี้นะครับจังหวะนี้ยังไงก็ต้องเข้านะครับจงมาเล่าตาของฉันหงเหินผู้ควบคุมวิหกหงเหินนะครับถ้าจำไม่ผิดถ้าผิดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยคำสั่งยิงลูก 0-1 ติดอาวุธแบบสวยๆแบบนี้ยังไงก็เข้าครับยิงในระยะนี้นะครับไม่น่าจะมีปัญหาไม่น่าจะพลาดอะไร แตกไปซะ สวย 4-0 โอ้โหโหดจริงๆนะครับสำหรับทีมกัปตันนะครับ ทุกท่านสามารถเอาไปจัดเล่นได้เลยนะ สวยงามครับมาสกอร์ก็ 4-0 แบบสวยๆนะครับยังไงเราก็ชนะแบบขาดลอยนะครับ เทพธิดาแห่งชัยชนะกำลังยิ้มให้เราแล้วนะครับฟูโดมาเสียบโกนจิมาซะ มา sliding สังหารของฉันโอเคทำได้ดีสวยงามครับเปิดบอลขึ้นไปดีกว่าไหมโอ้โหโดนคิโด จะหมดเวลาแล้วจะทำอะไรคิโดโอเค จุกแม่งดีไหมเนี่ยมา โอเคครับโนบิเป่าหมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับมีอะไรจะแนะนำก็คอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้เลยนะครับคลิปนี้ก็ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย